ตอนนี้ดีกรีความร้อนระอุกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับ และคู่ต่อสู้ในยกที่ 2 ก็พร้อมที่จะขึ้นสังเวียนแบบ battle กันแล้ว
ผู้ที่จะมาชวนคุณขยับแข้งขยับขา dance กันล่ะครับ ผลงานชิ้นโบแดงของเทรนเนอร์แหวน สาวน้อย dance กระจาย วาดลวดลายคว้าแชมป์อันดับหนึ่งมาแล้ว ที6น้องลูกหยี และศิลปินตัวน้อย ผู้ได้รับฉายา สาวมั่นสนั่นเวที กลับมาคราวนี้ เธอขอจองตำแหน่ง Dancing Queen น้องพอลลี น้องลูกหยีมีอะไรจะพูดถึงผู้แข่งขันคนนี้บ้างไหมครับ
สู้ๆ
พูดแค่นี้แหละครับ และน้องพอลลีล่ะครับ จะพูดอะไรกับคู่แข่งขันคนนี้บ้างครับ
ก็ขอให้วันนี้ให้ลูกหยีทำเต็มที่นะ แล้วก็ ร้องให้ดีเต้นให้ได้นะ
เทรนเนอร์โซเฟียครับ มีอะไรจะพูดก่อนที่จะ ทำการแข่งขันกันครับ
ขอให้น้องพอลินเราเป็นเด็กที่เซ็กซี่ที่สุดนะวันนี้เราต้องเซ็กซี่เต็มที่เลยนะคะ
กรรมการครับผมอยากจะให้หาคนที่พูดอะไรชัดๆหน่อยนะฮะ มาช่วยบอกกล่าวบางครั้งบางคราวเราฟังก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่ ถึงยังไงพูดไม่ชัดแต่ช่างว่าประชาชนฟังรู้เรื่องถ้าฟังรู้ช่วยยกมือหน่อยนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมแต่ป่าเทพบอกว่าฉันพูดไม่ชัดเดี๋ยวฉันก็พูดป่าเทพก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นขี้เกียจต่อกับป่าเทพ
เอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ ตอนนี้ก็ขอให้น้องพอลลีนแล้วก็น้องลูกหยี จับมือกันได้ครับ และณบัดนี้ ยกที่สอง เริ่มได้
อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ที่อยากจะรักให้มองทำไม นะ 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 เรามองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน เรามองอะไรกันมองให้มันน้อยๆหน่อยเรามองอะไรกันด แล้วใจไม่ดี แล้วมองอะไรกันดูไม่ได้ซะเลยฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉัน เห็นจะมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลยอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ที่อยากจะรักให้มองสมัย นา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  นานานา แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองอะไรกันมองให้มันน้อยๆแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดีแล้วมองอะไรกันดูไม่ได้ซะเลยฉันว่ายังมีอะไรที่มันจะดีกว่าใช้แววตาแปลกอย่างนั้น ของที่ดีๆที่เธอไม่ควรจะมองผ่านจะมองฉันจะมองกันที่ใจอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ที่อาจจะรักให้มองสมัย ถ้าเธอมาดีอะไรก็ดูดีถ้าใจเธอไม่อันนี้ดี แต่ความจริงใจต้องดูในแววตามาเข้ามาให้เห็นทั้งใจอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะอยากจะรักให้มองสมัย นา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  นานา นานา ฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่ คิดอะไรบางอย่างกับฉัน เห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลยอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองอย่างนั้น ที่อยากจะรักให้มองสมัย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ที่อยากจะรักให้มองสมัย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้นที่อยากจะรักให้มองสมัย